อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะครับ วันนี้ไปค้นคว้าข้อมูลนะครับ จากทีมงาน เอฟ ซี ถามว่าอาจารย์ไปดูเรื่องราวของคลอโรฟิลล์กับผู้ป่วยเลือดจางให้หน่อยนะครับ อ่าคลอโรฟิลล์ชนิดน้ำเข้มข้นตราหนุ่มเมืองชลนะครับ ผมนำบทความจากหนังสือที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์อาหารอายุวัฒนะนะครับ โดยดรสังสิทธิ์ศรีสุคน และแพทย์หญิงชุดาศรีสุคนท่านแปลเป็นไทยว่าดรเคฟฮารายงานผลการใช้คลอโรฟิลล์รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตจางพบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยที่ไม่ขาดธาตุเหล็ก และธาตุทองแดง นี่คือประโยชน์อีกทางหนึ่งนะครับของผู้ป่วยที่เป็นเลือดจางนะครับเลือดจางทาลัสซีเมียนะครับหรือว่าคนที่เลือดน้อยเกล็ดเลือดต่ำนะครับ การใช้คลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์มีอยู่สองแบบนะครับก็คือคลอโรฟิลล์แบบชนิดน้ำชนิดผงนะครับที่สำนักงานแต่ที่นี่เลือกจำหน่ายเฉพาะคลอโรฟิลล์ water soluble คือผสมน้ำไม่มีตะกอนนอนก้นสำหรับคนที่เป็นเลือดจางนะครับคนที่เกล็ดเลือดต่ำอย่างเช่นคนที่เป็นไข้มาลาเรียไข้เลือดออกนะครับตัวคลอโรฟิลล์เองจะเข้าไปในกระแสเลือดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเลือด ฉะนั้นคนป่วยที่ดื่มคลอโรฟิลล์นะครับในหนังสือเล่มนี้ยังเขียนบอกว่านะครับคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์นะครับยังเป็นยาอายุวัฒนะและไม่มีนะครับอ่า maximum dose นะครับคือใช้นะครับดื่มระหว่างวันได้เลยนะครับและที่สำคัญคนท้องก็ดื่มได้นะครับคนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นไขมันเกาะตับไขมันในเส้นเลือดนะครับซึ่งในรายงานตรงนี้นะครับหรือใบ reference นะครับจะอธิบายได้ละเอียดมากนะครับการดื่มคลอโรฟิลล์ตามมาตรฐานนะครับอย่างเช่นผมก็เป็นเลือดจางผมใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำขวด สิบ บาทนะครับอาการที่ขี้หนาวอยู่แอร์ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่าหรือว่าอ่าขับรถนะครับต้องลดกระจกลงอย่างเงี้ยก็มีผลต่อผมโดยตรงฉะนั้นฝากถึงผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของโลหิตจางนะครับไม่ว่าเป็นทาลัสซีเมียฮีโมฟิเลียแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของโรคเลือดนะครับอ่า จี ซิก พี ดี พวกนี้นะครับก็สามารถใช้คลอโรฟิลล์ได้คลอโรฟิลล์ตราหนุ่มเมืองชลนะครับกล่องใหญ่นะครับกล่องนี้นะครับเป็นวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกานะครับซึ่งวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกาเรามีการสุ่มตรวจนะครับที่มชหนึ่งทุกล็อตฉะนั้นเรื่องของสารพิษสารเคมีปนเปื้อนอุ่นใจได้คลอโรฟิลล์ตราหนุ่มเมืองชลสังเกตทุกครั้งกล่องสีชมพูนะครับปัญหาเลือดจางมีทางแก้อย่าลืมนะครับกล่องสีชมพู สิบ ซีซีต่อน้ำขวด สิบ บาทหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจดื่มง่ายไม่คาวตราหนุ่มเมืองชลกล่องสีชมพูนะครับสามารถซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับ Made in ยู เอส เอ อุ่นใจ